อโลฮาทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง 7Fate วันนี้เราก็ยังคงวนเวียนอยู่กับเรื่อง Mushoku Tensei หรือเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ โดยที่ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงเทคนิคที่ใช้ในการต่อสู้ของเรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ นั่นคือ Touki Touki Battle Aura Fighting Spirit หรือจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ โดยพื้นฐานแล้วเป็นการจัดการรูปแบบมานาที่แตกต่างจากสิ่งที่ฉูดฉาดอย่างเวทมนต์ เพราะไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ เป็นเทคนิคที่ใช้เพิ่มพลังทางกายภาพและการป้องกัน Touki ยังถือว่าเป็นศิลปะหรือศาสตร์แห่งดาบ มีหลักการทำงานเพื่อเพิ่มความสามารถทางกายภาพ และสามารถเสริมความแข็งแกร่งให้กับอาวุธได้อีกด้วย นักดาบที่พัฒนา Touki อย่างเต็มที่ยังสามารถผ่าก้อนหินในครั้งเดียว หรือปล่อยคลื่นดาบเพื่อโจมตีระยะไกลได้ มานาจะแปรเปลี่ยนเป็นพลังงานที่มีลักษณะคล้ายกับเสื้อคลุม ซึ่งมันจะครอบทั้งตัวหรือเฉพาะส่วนของร่างกาย เมื่อเชี่ยวชาญ Touki จะป้องกันการโจมตีทางกายภาพส่วนใหญ่ได้ และยังสามารถยกระดับเซนส์ในการต่อสู้ได้อีกด้วย ไม่มีการฝึกฝนที่ตายตัว บุคคลนั้นจะเข้าใจวิธีการสวม Touki จากการฝึกฝนร่างกายที่มากขึ้น โดยทั่วไป นักดาบหรือนักสู้ขั้นศักดิ์สิทธิ์ขึ้นไปหรือสูงกว่า จะสามารถสวมใส่ Touki ได้ บางคนใช้มันโดยไม่รู้ตัวว่าพลังงานที่ปะทุในร่างกายของเขาระหว่างต่อสู้คืออะไร ผู้ที่ใช้ Touki คร่าวๆก็มี ออสเตด เปาโลเกลัส บาดิกาดี กิแลน ดิโดลูเดีย เอลิสโบเรอัส เกลัส เกาฟาริออน นีน่าฟาริออน จีโนบริด เรดาเลอา อิโซเต้ครูเอล คาวมานที่2 คาวมานที่3 อูเบอร์โคเวต โดกา ซึ่งนี่ก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดของผู้ใช้ Touki ในโลก Touki ชนิดพิเศษ เซนต์ดากอนแบทเทิลออร่า เทคนิคการต่อสู้ที่คิดค้นโดย3วีรบุรุษ เทพมังกร อูรูเปน เป็นเทคนิคที่ใช้มานาน้อย และมีพลังป้องกันสูง ซึ่งมีเพียงการโจมตีที่มีอานุภาพร้ายแรงเท่านั้น จึงจะส่งผลต่อผู้ใช้ Touki นี้ได้ ผู้ใช้ที่มีการกล่าวถึง ออสเตด อูรูเปน และลูเดียสเกลัส ซึ่งเขาจะแตกต่างจากคนอื่นตรงที่เขาจำเป็นต้องสวมใส่เกราะเวทมนต์ เพราะโดยพื้นฐานแล้วลูเดียสไม่สามารถสวมใส่ Touki ได้ จึงทำให้เซนต์ดากอนแบทเทิลออร่าของลูเดียสนั้นจะมีลักษณะคล้ายศิลปะในการต่อสู้มากกว่าที่จะเป็น Touki เพราะเขาผสมผสานศิลปะระหว่างเวทมนต์และศิลปะในการต่อสู้ในโลกแห่งความเป็นจริงวูชูเข้าด้วยกัน และยังเป็นสไตล์การต่อสู้ที่เข้ากันได้ดีกับชุดเกราะเวทมนต์ เนื้อหาเพิ่มเติม สามวีรบุรุษเทพมังกรอูรูเปน ในยุคของเขา เขาถูกขนานนามว่าเทพมังกรที่อ่อนแอที่สุด เนื่องจากจำนวนมานาที่น้อยนิดของเขา แต่หลังจากที่เขาคิดค้น Saint Dragon Battle Aura นั่นจึงทำให้เขากลายเป็นเทพมังกรที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคของเขาเอง Demon God ลาพัทไม่สามารถสวมใส่ Touki ได้ หลังจากการปิดผนึกของเขา ผู้ที่เกิดมาพร้อมกับลาพัท Factor ในอนาคตจะไม่สามารถสวมใส่ Touki ได้เช่นกัน ซึ่งลูเดียสเกลัสเป็นคนที่เกิดมาพร้อมกับลาพัท Factor จึงทำให้เขาไม่สามารถใช้ประโยชน์หรือสวมใส่ Touki ได้ ส่วนไอ้ลาพัท Factor นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกที เพราะว่าเนื้อหามันค่อนข้างยาว จะทำให้คลิปนี้ยาวเกินไป ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามรอกันได้นะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ปวดคอมาก สวัสดีครับ